อ้าวไป
สวัสดีค่ะอยู่กับน้องอันค่ะ และช่องอันอันเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้เราจะไปจังหวัดอุดรนะคะ แต่ว่าระหว่างทางเรามองเห็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ เราไม่รู้จักว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันค่ะ นี่ มีใครรู้จักบ้างไหมคอมเมนต์มานะคะ อันนี้ลูกยังก็คะเนี่ย ฟัก ฟักทองญี่ปุ่น
นี
นี่เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะ
่
ขนาดจะเล็กกว่าฟักทองบ้านเราอยู่หน่อยนึง ไม่หน่อยนะเยอะอยู่ อันนี้คือฟักทองปกติที่เราทานกันทุกวันนะคะ เขาบอกว่าข้อดีของฟักทองญี่ปุ่นคือมันจะทำอาหารสุกเร็ว เพราะว่าเปลือกเขาบางนะคะ เนื้อข้างในก็เป็นสีเหมือนแครอทสีนี้เลยข้างใน เราก็ยังไม่เคยเห็น วันนี้ก็เลยแบบ เอ๊ะมันคืออะไรแบบเห็นมาตลอดทางเลยนะคะ นี่นะฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ราคาขายก็สามโลร้อยนะคะที่นี่ ที่อื่นไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะคะ คอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ ก็
กัน
โอ้
เบิกบางจะเข่าได้
เขาว่าเฮ็ดกับเขาแสบ
ค่ะไปพัดไปแจงไปให้ของหวานได้
อยู่ญี่ปุ่น อืม
ไม่เคยเห็นนะคะ มีแต่ผู้บ่เคยเห็น ต้องมาหย่อนบ่เคยเห็นเนาะ
ว่ามาแตาใสน่ะ
ว่าจะขอนแก่นนะคะจะไปอุดร
อ๋อ
ตอนแรกนึกว่าบอกฟักเขาโนแมนตัวเหนียว
เอามาจังไดวะ
ไปจะอันกี่บาท ซื้อ
สามโลร้อย
ไปเบิ่งดูจ้ะ
แพ็คโลวันเนาะ
นี่นี่สามโล
โอ
โอ้นี่ก็ร้อย้แล้วติ
สองหน่วย
จ้าร้อย ร้อยละห้าสิบบาท
อืม
จ้าเอาทีละ
อืม
เอาไปลองมึงบ่เคยกิน
วิธีกินเฮ็ดจังไดบัดนี้
เอาเขาล้างดีๆแล้วเขาก็ไปฝานออก
ปอกเปลือก
อืม
ปอกเปลือกวะ
นะคะ
เปลือกมันบางถ้าเขารักษา
เอาบ่
โมงสองชั่วโมงก็เดียวก็ยาวแล้ว
เอานี่คืองามขนาด อันว่านี่คืองามแต่
อันนี้สองโล
หน่วยนี่สองโล
ไปลากพ่อ
เจ็ดสิบบาท
เอาเปลือกบางอีหลี
จ้าเปลือกบาง
เปลือกมันนั่นหนึ่งนะ
เปลือกบางทั้งมะละกอเนี่ย
โอ้ข้างในมันเป็นสีเหลืองๆ
จ้ามีแค่หรอ เปลือกบางนิดเดียว
เปลือก เปลือกบางครับ
ถ้าเปลือกบางจะจับแห้งเด้อเดี๋ยวมันซ้ำนะ
จ้า
โอ้
ว่าจ่าสิไปเฮ็ดกินอยู่ไว้ไว้
เปลือกบาง จ้าเปลือกบางจ้า
แน่ โอ้ว่าได้ปอกเปลือกเนี่ย
ก็ได้ปอกเปลือกยากยังว่าเปลือกมันบางนิดเดียว
แมน แม่ ถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปหน่อย
เราเฮ็ดจังไดกินเจ้าซุปเนี่ย
อ่าถ่ายรูปก็เจ้าของเพิ่นแน่อ่า
แล้ว
อืม
เนี่ย
น่าสนใจมากเลยนะคะ แสดงว่าผลไม้จากทางญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาเมืองไทยเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าใครเห็น ฟักทองญี่ปุ่นก็อย่าลืมมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากติดตาม subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ อะไรนะ